สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ เช้าวันที่ 7 ตุลา 2024 นะครับผม วันนี้ครับราคาทองคำครับเป็นไงบ้างครับ ปรับตัวลดลงมาแล้วก็ปรับตัวขึ้นไปครับ 4 วันติดต่อกันแล้วนะครับ ที่ทองคำเหมือนจะลงครับ อยากจะลงเหลือเกินครับ แต่ก็ลงไม่ได้ครับ แต่ผมว่าอันนี้คือสัญญาณอันตรายสำหรับท่านที่ซื้ออยู่นะครับผมเหตุผลเพราะอะไรครับ เรามาลองดูกันครับว่าเห็นไหมครับว่าหลาย ๆ วันที่ผ่านมาครับมีแรงขายกดลงมานะครับทำจุดต่ำสุดอยู่ราวๆ 2,640 2,635 จนไปถึง 2,630 ซึ่ง 3 วันที่ผ่านมาเห็นไหมครับ แท่งแดงนี้ทำจุดต่ำสุดใหม่ตลอดนะครับ แต่ก็ยังคงมีแรงซื้อกลับอยู่นะครับ ซึ่งผมมองว่าแรงซื้อกลับนี้มันเกิดจากภาวะอะไรครับ ถ้าที่เราดูกันครับเป็นไงครับ ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเมื่อวันศุกร์ครับออกมาค่อนข้างดีแจ่มใสไปหมดเลยนะครับทำให้ตัวของตลาดหุ้นสหรัฐเองเนี่ยบวกและตัวทองคำเองเนี่ยลบลงมาค่อนข้างแรงด้วยซ้ำในช่วงของต้นตลาด แต่แล้วสุดท้ายครับปลายตลาดเองมีแรงซื้อกลับมานะครับ เนื่องจากว่าข่าวเรื่องของประเด็นการโจมตีระหว่างอิสราเอลกับในส่วนของอิหร่านนะครับ แล้วก็การโจมตีเข้าไปในเบรุตของเยเมนนะครับ หรือเลบานอนเองนะครับ ที่มีมากขึ้น แต่ถามว่าความรุนแรงก็ไม่ได้มีออกมาในหน้าสื่อหนังสือพิมพ์สักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งอันนี้เองครับทำให้ราคาทองก็เลยดีดกลับขึ้นมานะครับ ที่ราวๆ2670 นะครับ เมื่อคืนวันศุกร์ แต่เช้านี้ครับเปิดมาก็ปรับตัวลดลงอีกครับ แล้วดูครับเครื่องมือทางเทคนิคครับ RSI เองตัดลงเรียบร้อยแล้วครับ ส่วน MACD เองก็มีแรงขายลงมาแล้วนะครับ แต่ยังมีไม่มากพอนะครับ คราวนี้เองครับสิ่งที่เราจะทำกลยุทธ์การลงทุนคืออะไรครับสำหรับคนที่เล่นทองดอลลาร์นะครับ ผมมองว่ารอซื้อดีกว่าครับ 2630 ลงมาจนถึง 2,600 ค่อยเข้าซื้อครับ แต่ว่าถ้าจุดสำคัญจริงๆสำหรับคนที่เป็นนักลงทุนระยะกลางถึงยาวมองว่าถ้าราคามีโอกาสปรับลงมาได้จนถึง 2560 จนถึง 2550 อันนั้นแล้วค่อยมีการซื้อไม้ใหญ่ๆดีกว่า หลายคนจะบอกบ้าหรือเปล่าเนี่ย ทองจะลงมาได้ยังไง ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะลงกันมาได้ยังไงนะครับ แต่สำหรับท่านที่จะเล่นเก็งกำไรครับขา short ผมมองว่าวันนี้รูปแบบกราฟเอง short ได้เปรียบเต็มรูปแบบแล้วนะครับ แต่ว่าก็อาจจะมีจุด cut loss ที่สั้นๆหน่อยครับ ทั้ง 2660 หรือ 2655 นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดลงมาได้หลุด 2630 เมื่อไหร่ครับ มีแรงขายลงมาเยอะแน่ๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เองครับ ก็ลองมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับคนที่เล่น long เองก็เหมือนที่บอกครับรอไปก่อน แต่สำหรับคนที่เล่นไทยบาทครับชั่วโมงนี้ครับ happy กันทุกคนครับเป็นยังไงบ้างครับเหมือนที่บอกครับไม่เคยกลัวเลยครับว่า USD ไทยบาทจะหลุดลงไปแบบที่ทุกคนกล่าวกันแล้วก็จะกลัวครับเพราะอะไรครับเศรษฐกิจที่จะต้องแข็งแกร่งขนาดไหนครับที่จะทำให้ไทยบาทหลุด 30 ลงไปได้ครับซึ่งอันนี้ครับจะเห็นได้ว่าเป็นไงครับไทยบาทเองอ่อนค่าลงอย่างรวดเร็วและรุนแรงเหมือนที่บอกเลยครับแล้วก็ขึ้นมาแตะแนวต้านที่เราบอกครับแถวๆ 33.5 เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยังมีแนวโน้มที่ยังจะอ่อนค่าต่อครับก็เหมือนที่บอกครับว่ากองทุนวายุภักษ์เองไม่ใช่พระเอกครับเศรษฐกิจไทย GDP ไทยต่างหากคือพระเอกและอย่าลืมนะครับว่าเหตุการณ์น้ำท่วมที่รุนแรงทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นในหลายจังหวัด ซึ่งมีผลต่อ GDP ของประเทศมากขึ้นเนี่ยการฟื้นฟูเองไม่ใช่เรื่องง่ายครับและอย่าลืมครับว่าเศรษฐกิจไทยนำโดยในเรื่องของการส่งออกและภาคการท่องเที่ยว ซึ่งจังหวัดใหญ่ๆอย่างเชียงรายและเชียงใหม่โดนไปแล้ว และยังจะมีอย่างต่อเนื่องหลายๆจังหวัด ซึ่งพวกนี้คือภาพกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับยังไงก็ยังมองว่า แนวนี้ครับคือแนวบาทที่ขึ้นมาทดสอบแนวต้านแล้ว ถ้าขึ้นต่อไปอีกก็อาจจะขึ้นไปได้จนถึง 34 จนถึง 34.2 ครับ ซึ่งอันนี้เองก็อาจจะทำให้ราคาทองไทยดันขึ้นไปอีกจนถึง 42,000 บาทก็เป็นไปได้นะครับ แต่ก็ต้องลองดูครับว่า spot จะยื้อได้อีกนานแค่ไหนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงในส่วนของ USD ไทยบาทตรงนี้นะครับ ก็หลายๆคนก็หาจังหวะขายทำกำไรดีกว่าครับ รอเหมือนที่บอกครับ 39,000 40,200 40,300 ซื้อกันเต็มๆตรงนั้นดีกว่า แล้วรอรอบใหญ่ปีหน้ารอบถัดไปช่วงตรุษจีนหรืออะไรก็ว่ากันครับ แล้วลองมาดูกันอีกที ซึ่งอาจจะส่งผลดีกับทุกๆคนและปลอดภัยมากกว่า ตัวถัดมาครับ เหมือนที่บอกครับ กราฟถ้าจะ pattern เดียวกันเลยครับ Dollar Index Dollar Index ครับเป็นไงครับ ขึ้นมาแล้วครับ กระฉูดเลยครับเป็นไงครับ ไม่หลุด 100 ครับ เหมือนที่บอกผ่าน 102 มาแล้วด้วย โอกาสที่จะ take profit มีบ้างครับ แต่แนวต้านถัดไปของเขาคือ 103 และอาจจะขึ้นไปถึงจนถึง 104.5 เลยก็ได้นะครับผมแต่โดยระยะสั้นก็ยังมองว่าก็อาจจะมีโอกาสที่จะเกิดแรงขายทางกำไรมาแล้วครับ เพราะเรื่องจากเครื่องมือเทคนิคก็บอกมานะครับ RSI เองก็เริ่มเข้าสู่พื้นที่ในส่วนของ overbought มากไปครับ ส่วน MACD ก็เริ่มยืนยันสัญญาณการขึ้นตัวเต็มที่ครับ ยังไงก็อาจจะขึ้นได้อีกครับ 103 มาลองดูกันครับว่าเขาจะเริ่ม take profit หรือยัง ซึ่งจะเห็นว่าพอ dollar index หัวชันขึ้นมาแบบนี้ครับ ทองคำเองนะครับคือหัวตกแต่แรงขายยังไม่มีมากนะ เพราะว่ามีเรื่องของปัญหาความตึงเครียดในตะวันออกกลางอยู่ ซึ่งตรงนี้เองก็ต้องมาลองดูกันครับว่าจะเป็นยังไง ในส่วนตรงนี้ครับก็จะเห็นว่าก็สอดคล้องไปกับ USD ไทยบาทที่เมื่อกี้ให้ดูกราฟเป็นไงครับ USD ไทยบาทเองครับ กราฟลักษณะขัดกันเลยนะครับ ชันขึ้นมาเลยครับ แล้วก็เหมือนกำลังจะใกล้ถูก take profit ทางกำไรครับ แต่ผมจะมองว่าอาจจะ take ระยะสั้นครับ ระยะกลางในจนถึงสิ้นเดือนตุลานี้ผมมองว่ายังไงบาทน่าจะอ่อนไปต่อครับ เพื่อไปรอดูความชัดเจนสำหรับเฟดในเดือนหน้าครับ ซึ่งเฟดเองก็เริ่มออกมาพูดแล้วนะครับว่าเศรษฐกิจออกมาดีเหลือเกินครับ ตัวเลขการว่างงานหรืออะไรต่างๆ เริ่มออกมาสวยงาม ซึ่งหลายๆคนกลับกลัวว่าอาจจะทำให้ตัวเลขเงินเฟ้อกลับขึ้นมาอีกครั้งก็ได้ครับ โอกาสที่เฟดจะลดดอกเบี้ยอีก 2 ครั้งก็เริ่มริบหรี่ลงไปทุกทีครับ หรืออาจจะลดแต่ลดอาจจะไม่ได้เหมือนตามที่คาดการไว้ ซึ่งเราก็ต้องมาติดตามกันให้ดี ซึ่งสัปดาห์นี้ครับตัวเลขหลักๆ ตัวเลขเงินเฟ้อกับตัวเลขในเรื่องของการจ้างงานเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีในส่วนของวันพฤหัสกับวันศุกร์นี้ครับ ซึ่งต้องตามในวันจันทร์อังคารพุธตลาดน่าจะค่อนข้างเงียบ และติดตามน่าจะเป็นไปในทางส่วนของตะวันออกกลางครับ นะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ ในส่วนถัดมาครับ <coughs> ตลาดหุ้นไทยครับเป็นยังไงบ้างครับ ตลาดหุ้นไทยเองครับเหมือนที่บอกครับ มีแรงเทขายทั้งกำไรสลับกับแรง rebound กลับขึ้นมาบ้างครับ แต่เห็นไหมครับว่าเกิดภาพ double top เรียบร้อยแล้วครับ แนวรับที่สำคัญของเขาตอนนี้ครับ 1435 จนถึง 1430 เริ่มทำให้เห็นแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วครับถ้าวันนี้เกิดแรงเทขายออกมาก็เริ่มน่ากลัวนะครับสำหรับตลาดหุ้นไทยต้องระวังให้ดี แต่โดยรวมครับอาจจะไม่ลงก็ได้นะครับ วันนี้เนื่องจากอานิสงส์ของตลาดเอเชียครับเช้านี้ตลาดญี่ปุ่นเปิดขึ้นมาบวกเกือบ 2%นะครับและจีนเองกลับมาจาก Golden Week แล้วต้องมารอดูกันครับว่ามีเม็ดเงินใหม่ๆจากการกระตุ้นการอัดฉีดของธนาคารจีนกลับเข้ามาอีกหรือไม่แล้วอย่าลืมครับสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ครับธนาคารกลางเกาหลีนิวซีแลนด์และก็ออสเตรเลียครับน่าจะมีแผนในเรื่องของการปรับลดดอกเบี้ย ของตัวเองกันขึ้นมา ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นครับก็จะเกิดแรงกระตุ้นเศรษฐกิจเข้ามาค่อนข้างเยอะเงินก็อาจจะเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งตัวนี้เองก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่อาจจะป้องกันเรื่องของเงินเฟ้อก็อาจจะผลักดันให้ราคาทองคำเองไม่ได้ลงแรงมากครับแต่ยังไงโดยรวมครับถ้ามองในภาพของเทคนิคแล้วทองคำควรจะต้องลงครับถ้าเขาลงมาแล้วเนี่ยโอกาสขึ้นรอบหน้าเขาเนี่ยน่ากลัวกว่าเดิมอีกเยอะครับแต่ถ้าไม่ลงประคอง sideway ออกข้างไปก็ต้องเล่นเป็นจังหวะรอบๆก็ต้องระวังให้ดีนะครับ ยังไงวันนี้ก็ลองดูกันครับผมว่าลงทุนเป็นยังไงนะครับอย่าลืมครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยงต้องการศึกษาทำความเข้าใจทุกครั้งนะครับอย่าลืมครับว่าฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับอย่าลืมตาม Nugget 999 ในส่วนอื่นๆให้ด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ